บ้าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เกต ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ก็อยู่บนรถตู้นะฮะ มาพร้อมกันกับคุณย่าคุณแม่ แล้วก็พี่คนขับรถใจดีนะครับ ไกด์ของเรา พาเที่ยวรอบเมืองดาพาเที่ยวรอบนครกำแพงนครเวียงจันทร์ เมื่อสักครู่นี้เกตไปที่วัดพระแก้ว หอคำแก้ว ซึ่งเดิมเนี่ยเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตก่อนที่จะย้ายไปประดิษฐานที่เมืองไทย แล้วก็ไปวัดศรีสะเกษไปขอพรวัดศรีสะเกษมา ซึ่งพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดนั้นนะครับ มีอายุมากกว่า 1,000 ปี แล้วเมื่อสักครู่นี้ เกตเพิ่งออกมาจาก ศาลเจ้าแม่หลักเมือง ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่นะคะ เป็นศาลเจ้าแม่หลักเมือง ก็ไปขอพรมาโดยการถวายมะพร้าวแล้วก็กล้วยกับท่านนะครับ แล้วก็ถวายสังฆทานด้วยได้รดน้ำมนต์จากพระลาวด้วยตื่นเต้นเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาที่ประเทศลาวแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ exciting ดีนะครับ เมืองเขาก็เป็นเมืองง่าย ๆ นะคะท่านผู้ชมดูง่าย ๆ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ เป็นเมืองที่อนาคตภายภาคหน้าเนี่ย เชื่อว่าที่เนี่ยจะเป็น เมืองที่เจริญกว่าเมืองไทยอีกด้วยซ้ำเพราะว่ากำลังจะมีพวก อุตสาหกรรมต่างๆ เกิดขึ้นมามากมายนะครับ ยังไงก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาเที่ยวลาวก็ลองมาดูได้เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเดี๋ยวเกจะไปที่ พี่เราจะไปที่ไหนกันจะไปที่ไหนกันไปพระธาตุหลวง เราจะไปที่พระธาตุหลวงกันนะครับว่าเราจะไปดูชมสถาปัตยกรรมของเมืองลาวที่แท้จริงเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นเจดีย์รูปทรง หุ้มข้าวบิน คล้ายๆกันกับพระธาตุเชิงชุม หรือว่าพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมแล้วก็ที่สกลนครแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเกจะถ่ายพรีวิวมาให้ดูก่อนที่จะกลับกันนะครับ